ไปฉีดซิลิโคนหน้ามา ยี่สิบ ปี ปรากฏว่ามันย้อยลง แล้วแก้มห้อยกว่าเดิม เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เวลาเราจะฉีดอะไรเข้าหน้า เราต้องเลือกต้องปรึกษาคุณหมอ ให้เลือกสารที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ข้อห้ามในการฉีดหน้านะครับ คือการใช้ซิลิโคนครับ เพราะการฉีดซิลิโคนเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถจะสลายได้ บางทีเนี่ยคนไข้หมอบางคนมาเล่าให้ฟังว่าเขาเข้าใจว่าเป็น Filler บางทีสิ่งที่ฉีดใส่หน้าเขาคือซิลิโคนเหลว อยู่มา สิบ ปี ยี่สิบ ปี ไม่สลายนะ อันนี้คือข้อห้ามเลยนะครับ บางคนไปฉีดซิลิโคนมาหน้าอาจจะสวย แต่พออายุเรามากขึ้นผิวชั้นบนเรามันไม่แน่น ปรากฏว่าซิลิโคนเนี่ยมันไม่เรียบ บางคนเนี่ยมีความย้อยลงมา บางคนกลายเป็นร่องแก้มห้อยนะครับ ยุคนี้เราต้องเลือกการรักษาที่ปลอดภัยที่สุดนะครับนะอย่าดูแต่โฆษณาเตือนเพื่อนๆกัน อย่างเคสที่ไปฉีดซิลิโคนมาแล้วไม่เรียบเป็นก้อน หมอซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น ปรากฏว่าพอผิวชั้นบนแน่นเนี่ยนะครับไอ้ที่ไม่เรียบที่เป็นก้อนปรากฏว่ามันดีขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปขูดเอาซิลิโคนออก ไม่ต้องไปฉีดรีบฉีดสลาย Filler ถ้าไม่ได้เน่าไม่ได้ติดเชื้อ อย่าเพิ่งรีบขูดออก อย่าเพิ่งรีบสลายออกนะ เพราะว่ามันจะกินเนื้อดีๆไปด้วย หมออยากให้ทุกคนโฟกัสในการซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อนครับ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดนะครับ คือ Monopolar อาร์ เอฟ จะมีสองค่ายนะครับ ค่ายอเมริกาคือ Thermage ค่ายเกาหลีคือ ArBeaute ของอเมริกาคือ Thermage จริงๆเป็นเทคโนโลยีที่ดี แต่ปัญหาของ Thermage คือค่อนข้างเจ็บ แล้วก็ cost สูง บางทีคนไข้ยิงครั้งเดียวก็จะถอดใจ ทำให้เขาไม่ได้ยิงต่อเนื่องทุกปี ผลลัพธ์ระยะยาวจะสู้คนที่ยิงต่อเนื่องทุกปีด้วย ArBeaute ไม่ได้ อีกทางเลือกหนึ่งหมอจะใช้เป็นตัว ArBeaute หัวยิงของเกาหลีเนี่ยนะครับ เขาจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้ง ทำให้คนไข้ไม่เจ็บมาก แล้วพอคนไข้ทำต่อเนื่องทุกปีนะครับร่องแก้มดีขึ้นใต้ตาดีขึ้นนะครับ แล้วลดการที่จะต้องไปฉีด Filler เยอะๆ พอเราซ่อมให้ผิวชั้นบนแน่นแล้ว ถ้าอยากฉีด Filler เทคนิคหมอนะ ใช้ ซีซีเดียวแต่ใช้ Belotero ของสวิตหยอดบริเวณกลางแก้ม หยอดบริเวณร่องฟันเคี้ยว ใต้ตาดีขึ้นร่องแก้มดีขึ้น จมูกโด่งขึ้นนะครับ ใครอยากดูรูป before after ทุกรูปไม่ใช่รูปดารา ไม่ใช่รูปโฆษณา เป็นรูปคนไข้จริง แต่เป็นเคสที่อนุญาตไป add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ แล้วไปบอกแอดมินเลยว่าขอดูรูป before after หน่อย ถ้าคิดว่าไลฟ์หมอวันนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ